เปแอสเชพบลีลสถิติคม ฟอร์มสูสีตัวเจ็บเพียบ คืนนี้ไม่ได้วัดกันแค่ชื่อชั้นนะคะ เพราะอะไรต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ คู่เด็ดประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า by เป่าเป้ยวางบอลจะมีคู่ไหนบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่วยกันดันให้ครบ หนึ่งพัน sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเป้ยหน่อยนะคะ หากพี่ๆท่านใดอยากพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย หรือติดตามบอลสดไปพร้อมกับน้องเป้ยก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเดียวกันได้ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เมื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเดียวกันแล้ว น้องเป้ยจะมีสูตรวิเคราะห์บอลให้ใช้งานฟรีด้วยนะคะ เป็นตัวช่วยเหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนรู้แนวความคิด และจัดระบบวิเคราะห์ของตนเอง และต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่สูตรการันตีผล แต่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ถ้าหากพี่ๆคนไหนสนใจรายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ กดเข้ามากันได้เลย ในส่วนของคลื่นลูกเก่าของเมื่อคืนน้องเป้ยก็จะลงไว้ให้ในเวลาเที่ยงตรงของทุกวัน สามารถเข้ามาติดตามผลงานย้อนหลังกันได้เลยนะคะ ที่หน้าช่องเป่าเป้ยวางบอลนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในลีกเอิงฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีล ฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชฟอร์มในช่วงหลังนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะ แม้ ห้า นัดหลังสุดจะมีสะดุดไปบ้าง แต่พวกเขาก็ชนะถึง สี่ นัดและแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น จุดเด่นจะอยู่ที่เกมรุกที่มีความหลากหลาย ทั้งการครองบอลและการเข้าทำที่สามารถกดดันคู่แข่งได้ตลอดทั้งเกมค่ะ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลีนะคะ ฟอร์มในช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดีไม่ต่างกัน เพราะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง จุดแข็งคือเกมรับที่เหนียวแน่น มีวินัยและเล่นกันอย่างเป็นระบบค่ะ ในสถิติการพบกันของคู่นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเปเชคุมอย่างชัดเจนค่ะ เพราะไม่แพ้ลีมาเลยนะคะ ตลอด เก้า นัดหลังสุด โดยจะเป็นการชนะถึง เจ็ด นัดและเสมอกัน สอง นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ฝั่งเปเชจะขาดผู้เล่นหลากหลายราย เนื่องจากอาการบาดเจ็บและติดภารกิจในศึกเอฟคอน ในขณะที่ฝั่งลีนเองก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นกันค่ะ ทั้งในแดนกลางและแนวรับทำให้ทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะ rotation พอสมควรค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าฝั่งลีนน่าจะเน้นตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับ แต่โอกาสรอดก็เป็นไปได้ยากค่ะ เพราะพี่เปเชได้เล่นในบ้านความมั่นใจเกินร้อย พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมและเดินเกมบุกกดดันตั้งแต่ต้นเกมเลยค่ะ ถึงแม้คืนนี้กระแสคลื่นจะสูงถึงหนึ่งลูกควบครึ่งก็ไม่หวั่น น้องเป้ยขอออกเรือไปกับพี่เปเช ยังไงก็ถึงฝั่งปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอคาดการณ์ว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงสอง ลีนหนึ่ง แล้วตีสามมาลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สอง ค่ะ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ต ฝั่งเจ้าบ้านเบรเมน ฟอร์มในช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะ ห้า นัดหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลย แต่เสมอ สอง แพ้ สาม เกมรุกยังมีปัญหาที่ยิงประตูได้น้อย แต่จุดที่พอหวังได้คือการที่เล่นในบ้านค่ะ ซึ่งมักเพิ่มความดุดันให้กับพวกเขาพอสมควร ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ต ฟอร์มในช่วงหลังนี่ดูดีกว่าเล็กน้อยค่ะ เพราะ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สาม จุดเด่นคือเกมสวนกลับที่อันตราย เกมรับมีวินัย และการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในสถิติการพบกันของคู่นี้นะคะ ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าค่ะ เพราะ เจ็ด นัดหลังสุดเบเมนชนะเพียงนัดเดียว ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตชนะถึง สี่ นัดและเสมอกัน สี่ นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทั้ง สอง ทีมมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บรวมถึงติดโทษแบนหลายรายนะคะ โดยเฉพาะแฟรงก์เฟิร์ตนะที่ขาดผู้เล่นแนวรุกหลายคน รวมถึงเคลวินแถบผู้รักษาประตูมือหนึ่งด้วยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดค่ะ แม้เบเมนจะพยายามครองบอลให้ได้ในบ้าน แต่ด้วยฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา และปัญหาตัวผู้เล่น มีโอกาสสูงที่เกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปค่ะ และด้วยคืนนี้เปิดมาด้วยกระแสคลื่นเสมอ น้องเป้ยขอออกเรือไปกับพี่เบเมนดูปลอดภัยมากกว่าค่ะ ขอคาดการณ์ว่าแวร์เดอร์เบเมนหนึ่ง ไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตหนึ่ง แล้วตีสองครึ่งมาลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สาม ค่ะ ในศึกกัลโช่เซเรียอาปิซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาฝั่งเจ้าบ้านปิซ่านะคะ ต้องบอกเลยว่าศักยภาพทีมโดยรวมนะคะเป็นรองค่อนข้างชัด เพราะฟอร์มในช่วงหลังนี่ยังไม่ชนะใครเลย ห้า นัดหลังสุดเสมอ สาม แพ้ สอง ปัญหาหลักของพวกเขาคือเกมรับนะคะที่เสียประตูง่ายเกินไป ในทางกลับกันนะคะ ฝั่งทีมเยือนอย่างอตาลันตาฟอร์มในช่วงหลังนี่พวกเขาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ยังคงเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้าน การเคลื่อนที่และการเข้าทำหลากหลาย และสามารถจบสกอร์ได้ในหลายรูปแบบค่ะ ในสถิติการพบกันนะคะ ฝั่งอตาลันตาทำผลงานได้เหนือกว่าค่ะ เพราะ ห้า นัดหลังสุดอตาลันตาชนะ สาม ปิซ่าชนะ หนึ่ง และเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมฝั่งอตาลันตา มีผู้เล่นหลักลงสนามเกือบครบ ยังหมุนเวียนได้ ในขณะที่ฝั่งปิซ่านะคะ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทำให้ตัวเลือกในการจัดทัพค่อนข้างจำกัดค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าถ้าฝั่งอตาลันตาสามารถทำประตูได้เร็ว รูปเกมก็จะไหลไปตามแผนของพวกเขาทันที ซึ่งทางฝั่งปิซ่าอาจจะพอมีโอกาสต้านได้อยู่บ้าง แต่มองแล้วน่าจะยากค่ะ และด้วยคืนนี้กระแสคลื่นที่ออกมาแค่ครึ่งลูกควบ น้องเป้ยเชื่อว่ายังไงอตาลันตาก็จะเล่นเรือผ่านไปได้อย่างสบายๆค่ะ ขอคาดการณ์ว่าปิซ่าศูนย์อตาลันตาสามแล้วตีสองสี่สิบห้ามันลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สี่ ในศึกลาลิกาสเปน เอสปันญ่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาฝั่งเจ้าบ้านเอสปันญ่อลฟอร์มในช่วงหลังนี่ยังมีสะดุดอยู่บ้างค่ะ เพราะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง แต่จุดเด่นคือเกมในบ้านที่ค่อนข้างแข็ง เล่นมีวินัยและเสียประตูยากค่ะ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคิโรนานะคะฟอร์มในช่วงหลังนี่เริ่มกลับมาดีขึ้น เพราะ ห้า นัดหลังสุดนะคะชนะ สาม แพ้ สอง โดยที่ สอง นัดล่าสุดนะคะพวกเขาก็เพิ่งคว้าชัยมา จุดแข็งคือเกมรับที่กล้าแลกกล้าเล่น แต่ปัญหาคือเกมรับที่ยังมีช่องโหว่ให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้งค่ะ ในสถิติการพบกันในทุกรายการแม้ภาพรวม สิบ นัดคิโรนาจะทำผลงานได้ดีกว่า แต่ในช่วงหลังนี่พวกเขามักจะเสมอกันค่อนข้างบ่อยค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งมีผู้เล่นตัวหลักบางรายที่ขาดหายไปจากอาการบาดเจ็บและติดโทษแบน แต่ยังก็มีนักเตะบางส่วนนะคะ ที่ฟื้นตัวกลับมาได้ทันเวลา คาดว่าพวกเขาน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามในเกมคืนนี้ค่ะภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุก มีโอกาสทำประตูได้ทั้งคู่ แต่ไม่น่ามีฝ่ายไหนที่เหนือกว่ากันนะคะ และด้วยกระแสคลื่นที่ซัดมารอหน้าบ้านของเอสปันญ่อลที่มองดูแล้วน่าจะเสี่ยงเกินไป จึงขอออกเรือไปกับพี่คิโรนายังไงก็ถึงฝั่งปลอดภัยกว่าค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเอสปันญ่อลหนึ่งคิโรน่าหนึ่งแล้วตีสามมาลุ้นพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปในทางของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกน้องเป้ยขอไปเปเช คู่ที่สองน้องเป้ยขอไปแวร์เดอร์เบรเมน คู่ที่สามน้องเป้ยขอไปอาตาลันตา และคู่สุดท้ายน้องเป้ยขอไปคิโรน่าค่ะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีกระแสคลื่นอีกหลายชุดที่รอพี่ๆอยู่ในบ้าน สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ทั้งเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ